สวัสดีค่ะทุกท่านคะ วันนี้นะคะก็มาแอบดูนักวิชาการกวาดพื้นและรดน้ำนะคะ ตำแหน่งปฏิบัติการนะคะ ระดับปฏิบัติการ เห็นไหมคะทฤษฎีของแสงคำฟ้า ได้ผลนะคะ ที่เรามอบหมายงานให้กับ ผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณป้า คุณลุงคุณน้าคุณอาคุณยายก็ได้นะคะ เราควรจะมีกิจกรรมให้ท่าน ได้ทำ แล้วมอบเป็นภาระหน้าที่ไปเลยนะคะ ไม่ใช่ให้ท่านอยู่แบบ เลื่อนลอยก็ว่าได้ คือทุกคนก็เหมือนกันให้สังเกตจากตัวเรานะคะ ที่เรามีงานทำงาน เราถูกแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่นั่นนี่ เราก็ไม่เบื่อเราก็มีความแอคทีฟ แล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามีค่า มีคุณประโยชน์กับคนอื่นนะ แม่พินพ่อก็เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ แอบดูท่านตั้งแต่เช้าแล้วท่านจะรู้หน้าที่เลยนะคะ หลังจากที่ยังไม่มีตำแหน่ง ก่อนที่จะไม่มีตำแหน่งนะคะท่าน ก็อยู่แบบเฉยๆนะฮะก็ดูลูกหลานทำไป แล้วก็ กินข้าวอิ่มก็จะนั่งหลับที่เก้าอี้นั่นเลย อันนี้มอบหมายท่านดูท่าน จะไม่ เฉยๆนะคะกับตำแหน่งที่เรามอบให้ วันผ่านไปวันเดียวท่านทำหน้าที่เลยนะคะโดยที่เราไม่บอก คือ จับไม้กวาดกวาดพื้นก่อนที่จะกวาดพื้นท่านรดน้ำผักก่อนนะคะ แทบไม่น่าเชื่อนะคะในสิ่งที่เราทำ มันเป็นทฤษฎีอย่างหนึ่งนะคะที่ สร้างความแอคทีฟให้กับ คนนะคะ เหมือนเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะคะ อย่างบางตำแหน่งเนี่ยถ้าหัวหน้าไม่ได้แต่งตั้งมอบหมายให้ทำหน้าที่ เพิ่มเติมจากตำแหน่งที่เขาปฏิบัติเขาก็ไม่อยากจะทำเลยนะคะ ถ้ามีคำสั่งให้ทำเขาก็อยากจะทำ มันก็แปลกเหมือนกันนะคะ คำว่าจิตอาสาเหรอก็มีในเฉพาะกิจในบางงานนะคะที่ทุกคนร่วมกันร่วมใจ แต่ถ้าให้ทำตลอดก็คงจะค่อยๆแผ่วแผ่วแผ่วลงไปนะคะ ค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ นี่นะ เอาเลยนะนำทฤษฎีของแสงคำฟ้า ไปใช้เลยนะคะทุกท่านที่มี บุพการีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่บ้านนะคะเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วแทนที่แม่จะนอน หลังจากกินอาหารอิ่ม ก็มากวาดพื้น ดูเห็นไหม อย่างน้อยก็ทำให้ท่าน กระปรี้กระเปร่าไม่ต้องนอนนะฮะนอนก็ทำให้มีภาวะโรคกรดไหลย้อนและหลายอย่างตามมา ทุกท่านดูนะ แสงฟ้าแอบถ่ายนะคะเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันเห็นไหมคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว เกือบจะครึ่งชั่วโมง แสงคำฟ้าก็ไปนั่งอยู่ที่ศาลาริมทุ่งนะ ก็เห็นว่าเห็นแม่นั่งหลับอยู่ที่เดิมก็เลยไปดูเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลยได้มาถ่ายคลิปไว้นะว่านี่นะคะตำแหน่ง นักวิชาการกวาดพื้นและ รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักแม่พินเพาะ ระดับปฏิบัติการท่านก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจฮะ พื้นก็สะอาดมากเลยนะดูแม่กวาดแต่เช้า ดู ดูสิแอบถ่าย <laughs> จริงๆนะทุกท่านดู เดี๋ยวจะได้ตั้งเงินเดือนให้แม่แล้วนะคะจากเงินเดือน0 บาทอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่มัน อะไรเนาะ เขาเรียกว่า ขวัญกำลังใจแล้วก็ให้แม่ได้แอคทีฟขึ้นนะคะ ดูนะคะทุกท่านดู กวาดพื้นไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลย แต่เราต้องปรับปรุงไม้กวาดให้แม่นะคะไม้กวาดแม่อาจจะแบบ สั้นเดี๋ยวดูนะคะดูท่าน เป็นที่น่าประหลาดใจกับแสงคำฟ้า เป็นอย่างยิ่ง คลิปแบบนี้นะถึงแม้จะเป็นคลิปที่เหมือนดูไร้สาระนะคะทุกท่าน ให้มองไปตามความเป็นจริงท่านจะเห็นอะไรบางอย่างที่มัน บางอย่างที่เราคาดไม่ถึงบางอย่างที่เราไม่รู้ว่า มันต้องทำแบบไหนนะคะ ท่านจะคิดว่าผู้สูงอายุน่ะ ไม่มีความรู้สึกเหมือนเราไม่ใช่ก็เหมือนแสงคำฟ้าบอกไปว่าร่างกายก็เป็นเพียง อายุที่เราอาศัยอยู่แต่จิตใจนั่นแหละคือเราตัวเราจริงๆ ซึ่ง เป็น ตัวตนของเราแท้แหละที่ไปอาศัยร่างอยู่ มันก็จะร่างก็จะแก่ไปตามกาลเวลาแต่จิตใจเรามีตั้งแต่จะเหมือนเดิมนะฮะ จิตใจเราไม่มีแก่ไม่มีหญิงไม่มีชาย มันก็เป็นแค่ มัน ร่างกายก็เป็นแค่แบบ สิ่งที่เรากำหนดมาจาก สิ่งที่เราประพฤติสิ่งที่เราเป็นอยู่นะถ้าเรามีความเข้มแข็งอนาคตชาติหน้าอาจจะเป็นผู้ชายถ้าเรามีจิตใจที่อ่อนแออาจจะเป็นผู้หญิงแต่ในจิตนะมันจะเป็นแบบเหมือน ตัวตนเราไม่มีหญิงไม่มีชายนะจะสะสมสิ่งต่างๆ ตั้งแต่อดีตชาติมาเรื่อยๆทั้งสะสมสิ่งชั่วร้ายสิ่งดีสิ่งอะไรต่างๆเป็น ทักษะเป็นวิชาการ ท่านให้สังเกตนะคะว่าเด็กที่เกิดมาอย่าง ระลึกชาติได้เนี่ย บางคนนะไม่เคยเรียนรู้ในด้านศิลปะเลยนะคะ ปี2 ปี สามารถวาดภาพได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็เด็กบางคนนะคะร้องเพลงเก่ง เล่นดนตรีเก่ง เล่นดนตรีเก่งนะคะทั้งๆที่ไม่ได้ฝึกซ้อม มาก่อน เหตุผลก็คือที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ถ้าใครเชื่อเรื่องภพชาติเรื่องการสั่งสมจิตวิญญาณที่เราสั่งสมมาไม่รู้กี่ ชาติแล้วนะคะเป็นพันๆล้านๆชาติมันมากับจิต มันก็สามารถออกมาได้ นะคะให้สังเกตเลยนะคะคนเราพรสวรรค์ กับพรแสวงเนี่ยสู้พรสวรรค์ไม่ได้เลยนะคะพรแสวงนี่ได้ ก็คือทักษะความชำนาญแต่พรสวรรค์นี่มันมาจากจิตวิญญาณเลยฮะจิตใจเลยนะคะทุกท่าน ให้ท่านดูเลยนะคะเนี่ย จริงๆแม่น่ะ ท่านดูท่านแฮปปี้อะฮะ เห็นไหม แล้วพรุ่งนี้ท่านก็จะทำแล้วก็จะทำวันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการ ทำความเคยชินให้กับจิต นะคะท่าน คนเรามีร่างกายกับจิตแต่ร่างกายก็คือสิ่งที่มัน สูญสลายไปตามกาลเวลามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่จิตคือตัวตนของเราทุกคน ที่มันจะมาตั้งแต่ไม่รู้อดีตชาติแล้วก็มาปัจจุบันและมันจะติดตามเราไปทุกชาติภพไป เรื่อยๆจนกว่าเราจะ ปรินิพพานซึ่งเป็นไปได้ยากมีแต่องค์ สมเด็จพระพุทธเจ้า ของ พวกเราชาวพุทธนะคะที่ท่านทำได้ แต่พวกเราเนี่ยจะต้องพัฒนาขัดเกลาเป็นอีกนานตอนนี้เรา น่าจะอยู่ใน ช่วงที่เกิดแก่เจ็บตายไปไม่รู้กี่กับกี่กันนะฮะต่อไป จนกว่าจะเราจะค้นพบตัวเองแล้วก็ ล้างจิต ล้างจิตเลยนะคะล้างออกมาจนจิตของเราดับสูญ ดับสลายไปกับ ไม่มีกิเลสแล้วนั่นแหละค่ะ คนที่อยู่ศาสนาพุทธจะรู้ว่าชาติหน้ามีจริง แล้วก็ชาติหน้าอาจจะไม่จริงถ้าไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาหลงเหลือนะคะ นอกจากพระโพธิสัตว์ที่ท่านจะเกิดมาเพื่อที่จะ โปรดสัตว์ เพื่อจะมาช่วยสัตว์เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้หลุดพ้นนะฮะ แต่เราเป็นปุถุชนเนี่ยเราพึงรู้ไว้ใน ถ้าโชคดีถ้า ได้นับถือศาสนาพุทธเราก็จะเรียนรู้ ในสิ่งที่กรรมดีกรรมชั่วนะคะเพราะศาสนาพุทธนี่ไม่ได้บังคับให้ใครต้องเป็นคนดีคนชั่วแต่เป็น ออกแบบพระไตรปิฎกก็คือเป็น หลักคำสอน ให้ทุกคนทำดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครทำดีก็จะเห็น มองเห็น เราตถาคต พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสอย่างนั้นนะคะ ประชาธิปไตยจริงๆเลยนะคะ ศาสนาพุทธ เลือกให้ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ แต่ทำดีก็จะได้ดีทำชั่วก็จะได้ชั่วนะคะ ทุกท่าน กฎแห่งกรรมมีจริง ใครทำสิ่งไหนมันก็จะได้สิ่งนั้น จริงๆทุกท่าน ใครที่ติดตามแสงคำฟ้าท่านจะได้รับรู้สิ่งดีๆนะคะ แสงคำฟ้าไม่ต้องการปริมาณคนเยอะ แต่ต้องการคนที่เข้าใจในสิ่งที่แสงคำฟ้ากำลังจะพูดวันนี้และวันต่อไปและอนาคตเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นสิ่งเตือนใจเป็นสิ่ง เล็กๆน้อยๆง่ายๆฟังแล้วเข้าใจเลยนะคะ และหลายๆอย่างที่แสงคำฟ้า มี แสงคำฟ้าก็จะพยายามถ่ายทอดให้ทุกท่าน ได้รับทราบได้รู้ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ พนักงานก็ได้มานั่งพัก แล้วนะพนักงาน หลังจากทานข้าวเสร็จกวาดพื้นแล้วก็รดน้ำผักพนักงานก็จะมานั่งพักนะฮะ ซึ่ง2 วันที่แล้ว ก็จะเห็นพนักงานของเรานอนหลับนั่งหลับ เสร็จแล้วก็ จะสลึมสลือเดี๋ยวนี้ active แล้วค่ะเห็นไหม คนเรานี่นะคะมันก็พัฒนาได้ จิตใจมันต้องฝืนนะคะร่างกายบางคนนะ ไม่แข็งแรงแต่ก็ ยอมรับสภาพที่ไม่แข็งแรงไปมันก็จะอยู่ในสภาพที่ไม่แข็งแรงนะคะแต่ถ้า เราเนี่ย ไม่แข็งแรงแต่ไม่ยอมรับสักอย่างจิตใจมันเข้มแข็งกว่าร่างกายสุดท้ายร่างกายมันก็ต้องแพ้จิตใจ มันก็ต้องทำตามจิตใจเพราะ สมองกับจิตวิญญาณเป็นตัวเดียวกันแยกไม่ออกนะคะ ให้สังเกตว่าจิตเนี่ยจะเป็นตัวนำสมอง คนที่ตายไปแล้วสมองยังมีอยู่แต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็เพราะเขาไม่มีจิตใจนะฮะ ทุกท่านให้เข้าใจนะคะ เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ ก็พิสูจน์ยากอยู่แต่ พระพุทธเจ้าท่านได้มองเห็นสิ่งความเป็นจริงของธรรมชาติความเป็นจริงของชีวิตทุกชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีใครแตกต่างกันเลยนะคะทุกท่าน ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียวพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่แตกต่างกันแม้สัตว์แม้พืชแม้ทุกสิ่งทุกอย่างความต้องการ วิธีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเหมือนกันหมดเลยนะคะ ธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าท่านมองเห็นท่านจะไม่มอง ทุกอย่างเป็นว่างเปล่าความว่างเปล่า จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทำให้ได้นะคะทุกท่านแสงคำฟ้าก็จะพยายามขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง ในสาระดีๆที่มองเห็นในสิ่งที่แสงคำฟ้าพูดขอสวัสดีทุกท่าน ขอบคุณค่ะ